สวัสดีค่ะ มาปัน สมาร์ท โรบอติกค่ะ
ครับผมเก่ง สมาร์ท โรบอติกครับ ครับผมวันนี้พวกเราสองคนก็จะพาไปประกอบหุ่นยนต์พื้นฐานประถมที่มีชื่อรุ่นว่า โอ เอ สองพันยี่สิบห้า กันนะครับผมก่อนที่เราจะพาไปประกอบนั้นเราก็จะไปดูข้อดีของหุ่นยนต์เครื่องนี้จากน้องมะปรางกันก่อนเลยนะครับผมเชิญครับ
ค่ะ ข้อดีของหุ่นยนต์นะคะ วัสดุที่ใช้ค่ะเหมาะสมและตรงกับเกณฑ์กติกาแข่งขันของหุ่นยนต์ค่ะ และสองนะคะ ประกอบง่ายมากเลยค่ะพี่เก่ง แล้วก็ใช้เครื่องมือน้อยมากๆเลย
ครับ
และสามนะคะ ราคาประหยัดและคุ้มค่ากว่าในท้องตลาดเลยค่ะ และสี่นะคะ มีคู่มือในการสอนที่คลิป YouTube ค่ะ แล้วก็แบบไฟล์เอกสารค่ะ
โอ้ข้อดีเยอะขนาดนี้ก็แสดงว่าคนที่เอาไปเนี่ยสามารถไปสอนได้สิครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบหุ่นยนต์นะครับผมเราจะเริ่มจากขั้นตอนไหนก่อนดีครับผมน้องมะปราง
อย่างแรกนะคะ เรามาทำความรู้จักกับชิ้นส่วนของหุ่นยนต์กันก่อนค่ะ อันนี้นะคะคือตัวของหุ่นยนต์ค่ะพี่เก่ง
ครับ
และนี่นะคะคือตัวบนของหุ่นยนต์ค่ะ และนี่นะคะแผ่นหลังของหุ่นยนต์ค่ะพี่เก่ง
ครับผม
และนี่นะคะตัวคานของหุ่นยนต์ค่ะ และนี่คือขาของหุ่นยนต์นะคะพี่เก่ง ต่อมานะคะ นี่คือรีโมทค่ะที่ใช้บังคับหุ่นยนต์ค่ะพี่เก่ง
ครับ
และนี่นะคะคือชุดน็อตค่ะที่เราต้องใช้ และตัวสุดท้ายนะคะคือมอเตอร์ค่ะพี่เก่ง
ครับครับผมหลังจากที่เรารู้ชิ้นส่วนของหุ่นยนต์แล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรต่อครับผม
อย่างแรกนะคะ ใส่มอเตอร์ค่ะ เข้ากับตัวของหุ่นยนต์ค่ะ
ครับ
อันนี้นะคะ คือด้านบนของหุ่นยนต์นะคะและนี่คือด้านล่างของหุ่นยนต์ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราจะเอา เอาตัวนี้นะคะ ตัวที่แบบเรียบไปกับมอเตอร์นะคะ เข้าใส่ตรงนี้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราใช้น็อตยาวนะคะ
ครับ
ใส่เข้าตรงนี้ค่ะ ใส่ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราขันนะคะ
ครับ หันอันเดียวก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ ขันให้แน่นเลยนะคะ
อ๋อครับผม
ค่ะ ออกก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็ขันน็อตค่ะ
อ๋อเมื่อกี้รัดเมื่อกี้รีบไปหน่อยพอดีหิวข้าวครับ
อย่าใส่น็อตผิดทางนะ
ค่ะ นี่นะคะ ขันเข้าไปเลย
ให้ขันด้วยไหมครับอีกอันหนึ่ง
ค่ะ นี่ค่ะ
โอเคครับได้ครับ
นี่นะคะหลัง หลังจากที่เรานะคะ
ครับ
ใส่ข้อเหวี่ยงเสร็จแล้วนะคะให้เราเอาข้อเหวี่ยงนะคะมาใส่กับมอเตอร์ค่ะ อย่างนี้ค่ะ
อ๋อครับ ครับผมหลังจากที่เราใส่มอเตอร์แล้วก็ตัวของข้อเหวี่ยงแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรต่อครับน้องปัน
ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะคือเราต้องใส่น็อตตรงนี้ค่ะแล้วก็ตรงนี้ค่ะ ซึ่ง เพื่อยึดตัวขาของหุ่นยนต์ค่ะ
ครับผม
อย่างแรกนะคะให้เราเอาคานนะคะเข้าไปใส่ตรงนี้ค่ะ ค่ะต่อมานะคะคือใส่ขานะคะพี่เก่ง ค่ะและนี่นะคะนี่คือขา หน้าค่ะ ใส่ขาเข้าไปนะคะ ค่ะ และนี่คือขาหลังค่ะ ใส่คานนะคะแล้วก็ใส่ขาค่ะ
อืม
และ
ครับผม
คานตัวสุดท้ายนะคะให้ใส่ไปตรงกลางค่ะ อย่างนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรา ใส่น็อตค่ะ อ่าช่วยให้พี่เก่งใส่น็อตตรงนี้ให้หน่อยนะคะ
ครับผมมาเลยครับ ผมว่าหันขากลางก่อนดีไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม ลืมข้อเหวี่ยงนะ โอเคครับต้องเอาแน่นไหมครับเนี่ยหรือว่าเอาพอหลวมๆโอเคครับแล้วก็ตรงไหนครับ
ไม่ต้องแน่นเท่าไหร่ค่ะพอหลวมๆค่ะ ค่ะนี่ค่ะ
ตรงกลางเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่โอเคแล้วครับ
ค่ะแล้วก็ขานี้ค่ะ
โอเคแล้วครับผม
ค่ะต่อมานะคะ เราก็จะมาขันน็อตตรงนี้ค่ะ เอ่อพี่เก่งคะช่วย ยัดใส่ตรงกลางให้หน่อยค่ะ
ผมจบที่ผมครับมาเลยครับ อืม โอเคแล้วครับขานี้
แล้วก็ขานี้ค่ะ แล้วก็ขานี้นะคะให้ใส่น็อตค่ะ แล้วก็ขันค่ะ ค่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ค่ะแล้วก็ขันน็อตให้แน่นค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะ
หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้ก็ขั้นตอนไหนต่อครับ
หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้นะคะ ก็ทำการติดกาวค่ะ
อืมครับ
ทั้งสองฝั่งเข้าด้วยกันค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราขอว่าไปเอากาวมาติดก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเอาตัวของหุ่นยนต์นะคะ ไปติดกาวค่ะ ซึ่งเราจะเอาแค่ของตัวคานบนนะคะ กับคานหลังค่ะ มาติดกาวในหุ่นยนต์นะคะ ซึ่งจะได้หน้าตาอย่างนี้ค่ะ และในส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะ คือเราจะทำการเปลี่ยนน็อตค่ะ จากน็อตปกตินะคะ เป็นน็อตล็อกค่ะ เราจะใช้ตัวบล็อกค่ะ กับไขควงมาขันนะคะ ในส่วนนี้นะคะ เราไม่ต้องขันแน่นจนเกินไปนะคะ เราจะขันพอให้ขาของหุ่นยนต์นะคะ ขยับได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ และในต่อมานะคะ พี่เก่ง เราจะไปประกอบสายของ
รีโมท
รีโมทค่ะ
ครับผมครับผมขั้นตอนต่อไปก็จะทำอะไรต่อครับพี่มะปราง
ขอขั้นตอนสุดท้ายค่ะ พี่เก่ง
อืม
เราก็จะทำการเอาก้านลูกโป่งนะคะ
ครับผม
มาเสียบกับมอเตอร์ค่ะ
อืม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 งอครับ
ค่ะ เสียบอย่างนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะได้หุ่นยนต์ที่หน้าตาแบบนี้ค่ะ